สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมค่ะ ก็จะรับหน้าที่นะคะ ในการมาพูดคุยข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันผ่านทาง NBT สิบเอ็ด ภาคกลางตรงนี้รวมไปจนถึงช่องทางออนไลน์นะคะ พี อาร์ ดี ค่ะท่านใดที่อยากจะไปติดตามประเด็นต่างๆย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ YouTube Facebook TikTok นะคะ เรียกได้ว่าทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ วันนี้แน่นอนว่าเราก็มีเรื่องมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นในเรื่องของการประชุม COP ยี่สิบเก้า นะคะ มีการตั้งคำถามว่าจะได้อะไรจากการประชุมในครั้งนี้บ้าง ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเอง ท่านก็บอกกันนะคะ มันมีประโยชน์หลากหลายประโยชน์เลยค่ะ กับการประชุมครั้งนี้ค่ะ โดยเรื่องราวที่เราจะไปดูกันในวันนี้ค่ะ การประชุมนะคะ COP ยี่สิบเก้า ที่กรุงบากูสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานค่ะ การประชุมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเจรจาในกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็จะมีการจัดขึ้นทุกปีนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นต้นมา วัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการ หามาตรการค่ะ ในการที่จะไปลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลก ซึ่งเมื่อมีสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงมันก็จะไปส่งผลค่ะ ต่อการดำรงชีวิตประจำวันไปส่งผลต่อเรื่องต่างๆตามมามากมาย ทีนี้มาดูประโยชน์ของการประชุม COP ยี่สิบเก้า นะคะ อย่างแรกคือการลดผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การประชุม COP ยี่สิบเก้า ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญในเรื่องของการหามาตรการการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ซึ่งช่วยลดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลก แล้วก็ผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติ เช่นพายุรุนแรงน้ำท่วมนะคะ หรือว่า ภัยแล้งที่มันอาจจะส่งผลกระทบการดำรงชีวิตของประชาชน อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าพอสภาพภูมิอากาศมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ มันก็จะไปกระทบกับหลายๆอย่าง อย่างช่วงที่ผ่านมาที่เราได้เจอกันก็อย่างที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือพายุรุนแรงน้ำท่วมเนี่ยนะคะ แล้วก็ช่วงของหน้าแล้งในช่วงของเดือนเมษายนอะไรช่วงเนี้ยที่เข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยก็จะเจอกับภัยแล้ง น้ำไม่พอใช้บ้างละ พื้นที่การเกษตรที่ต้องการน้ำไม่มีน้ำอย่างเพียงพอบ้างละ อันเนี้ยก็นะคะก็เป็นผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งนอกจากจะไปส่งผลกับสภาพแวดล้อมแล้วก็ไปส่งผลกับประชาชนด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาประโยชน์อันที่สองก็คือการส่งเสริมพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีที่ยั่งยืน การประชุมสนับสนุนการพัฒนาในด้านของการใช้พลังงานทดแทนเนี่ยนะคะ อย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม รวมไปถึงเทคโนโลยีที่ช่วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้บางโรงงานขนาดใหญ่ บางห้างสรรพสินค้า ก็จะมีการหันมาติดในเรื่องของโซลาร์เซลล์มากขึ้น เพื่อเป็นการลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เข้ามาใช้ในการที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันสามารถใช้งานได้อาศัยในเรื่องของการให้แสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานตรงนี้มากขึ้นนะคะ ก็ลดการใช้ไฟฟ้า ลดการที่จะไปใช้ส่วนต่างๆมาผลิตไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้พลังงานสะอาด แล้วก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มันยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วมันยังไปเสริมสร้างในเรื่องของความยุติธรรม ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็เน้นในเรื่องของการสนับสนุนประเทศที่กำลังพัฒนาในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ อย่างเช่นในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินและเทคโนโลยี ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนในประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับตัวนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูได้จากผลกระทบทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น ก็คือว่าต้องเรียนรู้กันไปปรับตัวกันไปนะคะ แล้วก็สร้างความยุติธรรมให้เขาด้วยนะคะ ก็เน้นถ้าเกิดว่าไปสนับสนุนเขาในด้านใดได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกัน เป็นการสร้างความยุติธรรมระหว่างกัน เป็นการเพิ่มความตระหนักรู้แล้วก็การศึกษานะคะ ถือว่าเป็นโอกาสในการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่จะไปช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ให้กับประชาชน เกี่ยวกับวิธีการลดผลกระทบจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมไปถึงส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการปกป้องสิ่งแวดล้อม แล้วก็เห็นว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญ บรรยากาศที่ดี สภาพอากาศที่ดี มันสำคัญกับการดำรงชีวิต สำคัญกับลูกหลานในอนาคต เขาก็จะได้รู้คุณค่าว่าเขาควรที่จะรักษาสภาพแวดล้อมนั้น สิ่งแวดล้อมนั้นให้มันดียิ่งขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่ามันจะดีทีเดียวแบบว่าครั้งละมากๆเลยไม่ได้ ก็ทำให้มันค่อยๆดีขึ้น เพื่อที่จะลูกหลานจะได้เจอกับสภาพแวดล้อมที่มันดีขึ้นแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยรวมไปถึงความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆในการที่จะไปแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งเป็นการรับมือกับปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้เพียงลำพัง การจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ก็จะต้องอาศัยนะคะการจับมือกันแล้วก็การทำไปพร้อมๆกันอย่างเช่นยุทธศาสตร์ฟ้าใสหมอกปัญหาหมอกควันข้ามแดนแบบนี้ค่ะถ้าประเทศไทยทำอยู่ประเทศเดียวประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ทำแบบนี้มันก็เรียกได้ว่าผลที่มันจะสำเร็จออกมามันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากการจับมือร่วมกันไม่ว่าจะเป็นไทยเองประเทศเพื่อนบ้านเองที่จะทำตรงนี้บูรณาการตรงนี้นะคะมันก็จะทำให้ เกิดภาพที่ชัดเจนขึ้นมีอากาศที่สะอาดขึ้นมีการลดการปล่อยมลพิษที่ดีขึ้นแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะคะที่เราเห็นได้ชัดๆในการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ การปกป้องสุขภาพและการเกษตรค่ะการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมลพิษในอากาศก็จะไปช่วยลดปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นระบบทางเดินหายใจจากมลพิษนอกจากนี้ยังช่วยลดผลกระทบต่อการเกษตรด้วยนะคะแล้วก็การผลิตอาหารที่มีความเสี่ยงจากสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นถ้าเกิดว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยยกตัวอย่างนะคะปลูกทุเรียนทีนี้ถ้าปลูกไปพอถึงหน้าแล้งเนี่ยสภาพภูมิอากาศมันเปลี่ยนเกิดแล้งมากไม่มีน้ำลดต้นทุเรียนมันก็จะไปส่งผลกระทบค่ะทุเรียนที่กำลังต้องการน้ำในระหว่างที่รอการเก็บเกี่ยวอาจจะต้องยืนต้นตายบางคนอาจจะต้องนำเงินที่ลงทุนตรงนี้ไปลงทุนเพิ่มมากขึ้นในการที่จะไปซื้อน้ำเพื่อมาดูแลต้นทุเรียนอะไรแบบนี้นะคะมันเห็นภาพได้ชัดจากประสบการณ์จากเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะที่เราเห็นได้อยู่เลยนั่นแหละนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลหลักๆเลยนะคะเป็นประเด็นหลักๆเลยในการที่ตอบคำถามได้ว่า ไปประชุม COP ยี่สิบเก้า มาแล้วจะได้อะไรกับการประชุมในครั้งนี้แน่นอนว่าได้ความร่วมมือในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมแน่นอนแล้วค่ะในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันต่อนะคะแต่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
น้อง อาหารได้ยัง
ได้แล้วครับเฮีย
น้องเอาน้ำมาหน่อยสิ
ได้ครับเฮีย
เฮ้ยน้องเอามาเกินหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่เกินนะเฮียเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า เป๊ะ ทานให้อร่อยครับ แต่งเสมือนใช่
ไปเล่นที่อื่นไป เอายังไม่ไปอีกไม่ยืนทำอะไรเนี่ย
เขามารับพวกคุณไงคะ อาหารหวาน มัน เค็ม ภัยใกล้ตัวที่คืบคลานเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันระวัง ทำให้เสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ
นิดๆหน่อยๆเองแหมเมื่อกี้เพิ่งใส่ไปแค่สี่ช้อนเอง
ที่คุณว่านิด มันไม่นิด น้ำปลาไม่ควรกินเกินสี่ช้อนชาต่อวัน ย้ำ ไม่ใช่สี่ช้อนชาต่อมื้อนะคะ ดังนั้นอย่าลืมชิมก่อนปรุงนะคะ ของมันของทอดควรจำกัด หนึ่งวันไม่ควรบริโภคน้ำมันเกินหกช้อนชา จานนี้จานเดียวได้รับน้ำมันไปแล้ว สิบสองช้อนชา หากมื้อนี้กินเป็นเมนูทอดไปแล้ว มื้อต่อไปแนะนำเป็นเมนูต้มตุ๋นนึ่งยำย่างแทนนะคะ ชานมไข่มุก
แต่หนูก็สั่งชานมไข่มุกแบบหวานน้อยนะคะ
วันนี้หนูกินไปกี่แก้วแล้วคะ
แก้วที่สามแล้วค่ะ
ถึงแม้สั่งหวานน้อย แต่ถ้ากินในปริมาณที่มาก ก็จะได้รับน้ำตาลเกินเช่นกัน เวลาสั่งเครื่องดื่ม เพื่อสุขภาพที่ดี ควรสั่งเครื่องดื่มที่ระดับความหวานไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ถ้าสั่งหวานน้อย ในหนึ่งวัน ไม่ควรดื่มเกินหนึ่งแก้วนะคะ กินอย่างมีสติ เพิ่มผักผลไม้ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
น้องเอานี้ไปเก็บขออาหารที่ดีต่อสุขภาพมาสักสี่ที่นะ
ส่วนน้ำหนูก็ดื่มน้ำเปล่านี่แหละค่ะ
ได้เลยครับเฮียร้านเราก็มีเมนูชูสุขภาพและเมนูทางเลือกลดน้ำตาลลดไขมันลดโซเดียมด้วยนะครับเช่นเมนูข้าวผัดเพิ่มผักก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มและร้านเราก็ยังมีไก่ย่างสมุนไพรส่วนเครื่องดื่มก็ยังสามารถสั่งหวานน้อยได้ด้วยนะครับ
จัดไปเลยน้องตามนั้น
อร่อยแล้ว น้องเอาเครื่องปรุงออกไปเลย
เพื่อสุขภาพที่ดีควรเลือกกินอาหาร ลดหวานมันเค็ม ชิมก่อนปรุง หรือมองหาร้านอาหารที่มีสัญลักษณ์เมนูชูสุขภาพ และร้านเครื่องดื่มที่มีสัญลักษณ์หวานน้อยสั่งได้นะคะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
ถ้าเป็นผม คุณจะเลือกอะไรระหว่างถูกต้องและถูกใจโอกาสบางอย่างอาจต้องแลกมาด้วยคำฝังใจตัวใหญ่ๆคนไร้จิตสำนึกแต่ไม่ใช่แค่ผมหรอกที่ต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้จากเรื่องเล็กๆบานปลายสู่เรื่องใหญ่ๆที่นับวันยิ่งลุกลามทวีคูณความเสียหายออกไปเรื่อยๆ
เกิดเหตุสะพานข้ามแยกทรุดตัว
ไปจับนางสาวสวยเนี่ยคาโต๊ะทำงานถูกกล่าวหาว่าเรียกรับสินบน
เปลี่ยนประเทศไทยสดใสกว่าเดิมด้วยความกล้ากล้าที่จะไม่เพิกเฉยต่อความไม่สุจริตกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องกล้าที่จะร่วมมือร่วมใจต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบแม้เราเพียงคนเดียวจะไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้แต่จงเชื่อมั่นว่าเมื่อเราทุกคนช่วยกันคือพลังสำคัญให้โลกเปลี่ยนแปลงร่วมเป็นส่วนหนึ่งพาประเทศไทยก้าวสู่สังคมแห่งความสุขที่ยั่งยืน
ช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย ขายของก็ไม่มีคนซื้อเลย ทุนก็หายกำไรก็หด เฮ้ย รับจ้างเปิดบัญชีม้า มีค่าตอบแทนตั้งหนึ่งหมื่นบาทแน่ เดี๋ยวจะลองทักไปดูสิ
ทำอะไรอะลูกหมูก้มหน้าก้มตาดูอะไรใหญ่เลย
นี่ไง เรากำลังหารายได้เสริมเนี่ย มีคนรับจ้างให้เปิดบัญชี ได้เงิน ตอบแทนตั้งหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
ฮะอะไรนะเปิดเราเปิดบัญชีหยุดก่อนเลยนะมันอันตรายมากเลยนะ ไปดูกันว่ามันอันตรายยังไงกันครับ
มิจฉาชีพจะใช้กลลวงเพื่อให้คนมาเปิดบัญชีม้าเพื่อกระทำความผิด ความผิดที่เกี่ยวกับการฉ้อโกง การพนัน ยาเสพติด และความผิดอื่น ๆ โดยใช้การโอนเงินส่งต่อกันเป็นทอด ๆ จากอีกหนึ่งบัญชีสู่อีกหนึ่งบัญชี อาจมีการส่งต่อมากกว่า สี่ถึงห้า บัญชี เพื่อป้องกันตัวเองจากการตรวจสอบของตำรวจ หรือการถูกอายัดเงิน เมื่อบัญชีนั้นถูกตรวจสอบเจ้าของบัญชีม้าหรือเบอร์ม้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอ๊ะ ก่อนเชื่อ
รู้ทันสื่อ
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
กลับมาติดตามกันต่อกับคนคุยข่าวในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม ช่วงที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยนะคะไปถึงเรื่องของการประชุม COP ยี่สิบเก้า ว่าจะได้อะไรบ้าง ในช่วงนี้เราจะมาคุยถึงประเด็นนะคะ ประเด็นอะไรบ้างที่เราจะไปเจรจาในการประชุม COP ในครั้งนี้ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ โดย ห้า ประเด็นที่ว่านะคะที่จะมีการนำไปเจรจาไปพูดคุยนะคะ ห้าผลดำเนินการของไทยค่ะ ก็คืออย่างแรกการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อการบรรลุ เอ็น ดี ซี สองพันสามสิบ นะคะ การขับเคลื่อนแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเร่งผลักดันพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตัวอย่างการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนให้เป็นรูปธรรม การจัดส่งรายงานความโปร่งใสราย สอง ปี อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆของผลการดำเนินงานนะคะส่วน ห้า ประเด็นเจรจาของการประชุม COP ยี่สิบเก้า ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการจัดทำในส่วนของเป้าหมายทางการเงินใหม่ ซึ่งภาคีประเทศกำลังพัฒนามีการคาดหวังกับการสนับสนุนทางการเงิน ทั้งในรูปแบบเงินให้เปล่า แล้วก็เงินกู้แบบผ่อนปลนที่มีความชัดเจน โดยก่อนหน้านี้มีการพูดคุยมาว่าจะมีการตั้งนะคะ จำนวน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่กับให้กับประเทศเหมือนเป็นกองทุนที่มีการจัดทำเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะการจัดทำ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ เป้าหมายของการลดก๊าซเรือนกระจกในปี สองพันสามสิบห้า นะคะ ที่มีความท้าทายมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้สูงเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ตามความตกลงปารีสและผลการทบทวนสถานการณ์ และการดำเนินงานระดับโลกครั้งที่หนึ่งอันนี้ก็คือมีการจัดทำในเรื่องของเป้าหมายต่างๆนะคะ ให้มันเป็นไปตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์ที่มีการจัดตั้งขึ้นมาของการร่วมประชุมของกลุ่มนี้นะคะ การเข้าถึงกองทุนเพื่อความสูญเสียที่มีความชัดเจนในด้านของข้อกำหนดกฎเกณฑ์ แล้วก็แนวทางการรอรับการสนับสนุนให้กับประเทศที่มีความเปราะบางต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่จะมีการนำไปเจรจาในครั้งนี้ นอกจากนี้ในเรื่องของความชัดเจนของตัวชี้วัดค่ะก็ไปดูในเรื่องของว่ามีการทำตามเป้าหมายหรือเปล่าในเรื่องของการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศระดับโลกแล้วก็ตัวชี้วัดในระดับพื้นที่ตามบริบทของประเทศภาคีประเทศไหนมีบริบทของประเทศเป็นอย่างไรนะคะมีความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไรก็ไปดูในเรื่องของความชัดเจนของตัวชี้วัดที่กำหนดขึ้นมาตั้งขึ้นมาด้วยเพื่อให้การร่วมมือในครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี พูดถึงความร่วมมือค่ะก็จะต้องเป็นไปภายใต้กลไกข้อ หก ของความตกลงปารีสที่จะต้องมีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดภาระเพิ่มเติมเกินความจำเป็นด้วยในเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่พูดถึงกันมาตั้งแต่ต้นนะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปติดตามในเรื่องของความเคลื่อนไหวของการประชุม COP ยี่สิบเก้า สามารถติดตามได้ช่องทางไหนที่จะรู้ว่าภาคีเครือข่ายต่างประเทศประเทศต่างๆมีการพูดคุยถึงในเรื่องอะไรบ้างเข้าไปดูได้นะคะที่เพจ Facebook นะคะกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมในนั้นก็จะมีการนำเสนอประเด็นต่างๆเรื่องราวต่างๆในการประชุมในการพูดคุยของการประชุม COP ยี่สิบเก้า ครั้งนี้มารวบรวมไว้ในนั้นนะคะให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามว่า ต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของสภาพภูมิอากาศจะต้องมีการระวังอย่างไรจะต้องมีการดำเนินการเดินหน้าอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้หมดเวลานะคะสำหรับคนคุยข่าวแล้วค่ะดิฉันพร้อมทั้งทีมงานก็จะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะและกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ